สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ทำก้านคะน้ากุ้งสดครับผม นะครับ ก่อนเราจะทำเราก็ต้องหั่นคะน้าก่อนครับผม หั่นคะน้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวปรุงเครื่องดูกันอีกรอบนึงครับพี่ ก่อนเข้ามาถึงผม ก่อนเข้ามาถึงคลิปผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องยูทูบของผมเลยนะครับ ขอกำลังใจหน่อยครับผม โอ้ย ใส่เครื่องแล้วพี่ ใส่เครื่องแล้วนะครับ นี่ครับผม นี่ครับพี่ หน้าตาสวยงามอะครับ โอ้โห สุดยอดครับผม นี่เครื่องครับผม หนึ่งนะครับ โอ้โห น้ำมะนาวครับ น้ำปลาครับ น้ำเชื่อมครับพี่ น้ำตาลปี๊บครับผม โอ้ย ชูรสใส่ยังครับ เข้ามาครับผม เราคิดถึงกันมาก คิดถึงกันทุกคนนะครับ ใครอยากทำกินที่ไหนก็ไม่ยากนะครับ ทำกินก็อร่อย ทำขายก็รวยครับพี่ ดูคลิปผมแล้วทำตามดิ ไม่ผิดหวังครับพี่ ทำตามดิ อร่อยแน่นอนครับ มา เอาไปลวกคะน้าแป๊บนึงนะครับ ใส่กุ้งประมาณหกตัว โอ้ กุ้งอยู่นี่พี่ อยากเลือกเอาเท่าไหร่ก็จัดไปเลยนะครับ จัดไปเลยนะครับ
กุ้งเท่าไหร่นะ
ห้าตัวพี่ หกตัวพี่ ใส่ไปเลย เอาใจลูกค้าหน่อยนะครับ วันนี้ลูกค้าสั่งมา ไม่ต้องสุกมากครับพี่ ไม่ต้องสุกมาก ลวกพอดีเลย โอเค โอ้โห ไม่อร่อยไม่ทำขายครับพี่ สูตรของร้านเราเนี่ยครับพี่ โอ้โห 1 วันนี่ขายไปประมาณ 40 จานนะครับผม อันนี้โคยำนะครับ ทางนู้นโคทอดครับผม ปลากะพงทอดนะครับ ทางนู้นโคผัดนะครับ หม้อลวกอยู่นี่ครับพี่ เอากุ้งสุกพอดีเลยครับ ครับผม นี่นะครับ
พอแล้ว
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง โอเค สวัสดีครับ เชิญมาดู
คนนี่
อ๋อ ใส่ลงไปเลยพี่ นะ โอ้โห กลิ่นดีมาก รสชาติดีมากครับผม จัดดีเลยครับพี่ มา วันนี้เรามาขอนี้นำเสนอ เอานี้ดีกว่านะครับ ลงไปเลยนะครับ ยำก้านคะน้ากุ้งสดครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับผม โอ้โห ดีมาก สวัสดีนะครับ หน้าตาสวยพี่ โอ้โห รอแป๊บนึงนะ